ปลาทูของหนู ปลาทูของหนู อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน อ้าว พี่แอบกินของน้องไปแล้ว แบ่งน้องด้วย แบ่งน้องด้วย ยังไง ยังไง ไทเกอร์ นี่ แม่ยังไม่อนุญาตเลย แม่ยังไม่ได้อนุญาตเลยนะ ทำไมอ่ะ จะเอาแบบนี้เลยเหรอ กินกันแบบนี้เลยนะ อ้าว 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 เก่ง เก่งนะเราอ่ะ เก่งนะ ตัวเล็กอ่ะ เก่งนะ เก่งมากเลย โอ้ ครั้งแรกที่เจอปลาทูใช่ไหมเนี่ย ครั้งแรกที่ได้เจอปลาทู เอาใหญ่เลยนะ เอาใหญ่เลยนะคะ ไหนดูซิ ทำไมถึงต้องมาแย่งกันกินขนาดนี้ ดิบๆ เลยนะ ปลาทูแม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทอดเลย ดู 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 ดูทำกันดิ ดูทำกัน พี่ใหญ่นี่พาน้องทำเลยนะ ดูซิว่าจะกินกันได้ขนาดไหน จะแกะกินได้ทุกตัวไหม คอยดู คอยดู คอยดูนะ ดูนะ เก่งกันจริงเลย นั่นน่ะ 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 เห็นไหม น้องคว่ำไปเลย ดูสิ ดูสิ โอ้โห ตัวเล็กไม่เบานะ นี่ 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 <laughs> เออ ดู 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 ดูนะคะ ดูนะคะ ตัวเล็กไม่เบาเลยนะคะเนี่ย ไม่เบาเลย ดู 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 ลุยกันใหญ่เลย หนุกหนานกันเลยทีนี้ ลุยกันใหญ่เลย เอาสิ เอาสิ หางานให้แม่ทำใช่ไหมเนี่ย แล้วที่แม่เทอาหารไว้จะกินกันไหม ถ้าเจอแบบนี้แล้วน่ะ จะกินไหมเนี่ย อย่านะ อย่าเคยตัวนะ พอได้กินแบบนี้แล้วอาหารไม่กิน อ้าว อ้าว ระวัง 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 งานเข้าแล้วทีนี้ งานเข้าแล้ว กินไม่ลืมหูลืมตาเลย ตัวเล็ก กินแต่นมนะคะ เนี่ย ครั้งแรกเลยที่เจอปลาทู ปลาทูของหนู ดู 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 ดูเขาทำ ดู ดู ยึดไว้เลยน่ะ เขายึดไว้เลย คว่ำกระบะปลาทูไว้เลยนะคะ ดูเขาดูเขา คว่ำกระบะปลาทูไว้เลย นี่งานเข้าแม่เลยทีนี้ บ้านนี่คงจะมีแต่ปลาทูเนาะกลิ่นปลาทูนะคะ ดูเขาทำกันดู ดูดูนะคะ ดูนะคะ ดูเอากันใหญ่เลย อือหือ อือหือ ตัวเล็กนี่อือหือ เละตุ้มเป๊ะเลยทีนี้ เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ อือหืออือหืออือหือ เอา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  กินแบบว่าไม่เงยหน้าเงยตาเลยนะคะ กินแบบว่าไม่ได้สนโลกเลยนะคะ ไม่สนโลกอะไรทั้งสิ้นดูสิ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ตั้งแต่เป็นแมวมา ตั้งแต่เกิดมาเนาะ ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ อายุเดือนกว่าๆดูเขาไม่เคยเจอปลา ดูเขากิน กินอย่างอร่อยเลยดู ดูกินอย่างอร่อยเลยนะคะ กลัวก้างจะติดคออยู่เนี่ย ดีๆ ลูกเบาๆเบาๆ เบาๆนะ วันนี้พิเศษนะเนี่ย ซื้อปลาทูมาให้กินเนี่ย ไม่ที่จริงไม่อยากให้กินหรอก เดี๋ยวก้างจะติดคอเนาะยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่นะคะ ดูคะนะดูคะนะ ดูคะนะ พี่ก็พอพี่ทีเนี้ยเอากันใหญ่เลยมันไปเลยนะคะ พี่ใหญ่ไม่อยู่แล้ว พี่ใหญ่ไม่เอาแล้วพอแค่นี้ <laughs> เสียสละให้น้องนะคะ เสียสละให้น้อง เป็นไงเป็นไง พี่ใหญ่หนีแล้วทิ้งพวกหนูสองคนให้ลุย ลุยกันเลยนะคะ ลุยลุยลุยเลยนะคะ เอาสิเอาสิไม่มีท่าทางว่าจะอิ่มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะจบแค่นี้นะคะ ดูน้องแมวกินปลาทู <laughs> คลิปวิดีโอน้องแมวกินปลาทูนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา รับชมให้นะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปแมวแมวคลิปน้องแมวนะคะ ดูงานเข้าเลยค่ะ งานเข้าเลย ทีนี้งานเข้าแม่เลยนะคะ ดูลูกๆดูลูกๆทำค่ะ ดูลูกๆทำ จัดการสะเละตุ้มเป๊ะเลยเนี่ย จัดการสะเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ โอ้ยตายแล้วลูกๆจ๋า